ขึ้นมาทำไมอีกแล้ว มาไปโน่น ครับสวัสดีครับครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ครับ หุ้นไทยเย็นนะครับหุ้นไทยเย็นของวันที่26กันยายน นะหุ้นไทยเย็นก็คือเลขจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ครับ ช่อง ครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ให้ความนะ มาชมกันเลยนะ หุ้นไทยเย็นนะครับวันที่26กันยายน2568ครับวันนี้วันศุกร์นะครับสีฟ้าสีฟ้านะครับ วันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับ4 กับ 5นะครับ4 กับ 5ชุดวินก็78901นะ 7447 8448 9449นะ5775 58 59 นะ ส่วนชุดวินก็4578901นะครับ วินก็จับคู่กันทุกตัวนะครับ4 5 5 4 4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 1 4 4 1 1 4 5 7 7 5 5 8 5 5 9 9 5 5 0 5 5 1 5โอ้ยมากวนอีกแล้ว เอ้ยมันมากัดทำไมเรา มันเที่ยวเหรอ มันเที่ยวมีตัวเนี้ยที่มา คนอื่นเขาไม่มายุ่งเลย คนหลับก็มันเขียวนะ เนาะ กัดแล้วแช่ไว้ทำไมล่ะ เอา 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 มาเล่น เอามาเล่น หางมันหงิก คล้ายน้อง ข้าวต้ม ช้างพิการ อะไรช้างตัวนี้ จะไปรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดูข่าวแล้วสงสาร แม่มันทิ้งอ่ะเนาะ การแม่ไม่รับผิดชอบอ่ะเพราะว่ามันเป็นพิการจะไปไหนก็ไปลำบาก ภาระมันเป็นในลูกมันแต่ใจมันก็คงเป็นห่วงลูกมันคิดถึงลูก พอลูกมันมาเลี้ยงแล้วจะไปรอดหรือเปล่า ทำตามนี้นะครับหยุดเอาเนาะพูดนอกเรื่องร้องเพลงเรื่องช้างเรื่องม้า พูดทุกเรื่องเลย ขอบพระคุณมากๆนะครับ ใจเย็นนะ 4:40 เวลานี้แหละ ครับสวัสดีครับ